Just like uh, the Vietnam food is not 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 bad. <laughs> จะบอกว่า not good เดี๋ยวเขาจะถีบหน้าไง Not bad, it's very nice. Yes, I come to อะไรวะไอที่อยู่ในอ่าวเนี่ย ฮาลองเบย์ฮาลองเบย์ and ฮาลองบก ฮาลองบก and ฮาลองเบย์ I go visit Vietnam with the two ฮาลอง ฮาลองเบย์ with the High ฮาลองอะไรสักอย่างอะไรนะ ที่แบบว่าคนพายเรือเอาขาพายแบบยกๆอย่างเงี้ย you know A warm welcome to tonight. ค่ำคืนนี้ tonight I would like to say goodbye with this song. ค่ำคืนนี้เราจะร่ำลาด้วยเพลงนี้ค่ะ เพลงชื่อว่า ความเชื่อ ความเชื่อ
ความเชื่อ
เราจะร่ำลาคุณที่รักด้วยเพลงนี้นะคะ แล้วจงมีความเชื่อในส่วนที่เป็นประโยชน์ ในส่วนที่เป็นความดีคุณต้องเชื่อดิ เออ ไม่ใช่ฟังแล้วฟังอย่างเดียว แล้วก็เชื่อ คุณต้องมีสติปัญญาให้มากๆอืมอย่าลืมนะคืนนี้ศูนย์ศูนย์ศูนย์สามที วันนี้คุยกันได้คุยกันได้ ทำสมาชิกให้กับชาวโลก พวกเรารออยู่
มันเกือบจะล้มมันนี่มันแล้วมีทางขาดใจเดินมาจนท้องไม่เจอจุดหมายปลายทางที่ฝันจะกลับได้ไหมเธอตามต่อไปยากเย็นขนาดไหน ยิ่งทำใจตลอดชีวิต
ฉันเชื่อในสิ่งที่คิดไม่ว่าจะถูกที่
ฉันเองที่หลงทาง
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน
จะหกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนเดินเท่าไรก็ต้องไป ไม่ทิ้ง
คืนนี้ร่ำลากันพบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับ ขอบคุณผู้ สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะคะ ร้านปังเย็นนะคะร้านไก่ย่างห้าดาวนะคะร้าน ปานินีมาเฟียปานินีมาเฟียนะคะ ร้านผัดไทยอร่อยที่สุดในสามโลกค่ะ ร้านแอนสชีสอร่อยที่สุดเลยอ่ะ แล้วก็ตำเตี๋ยวนะคะต้นตำรับก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่อร่อยที่สุดใน ภูมิภาคนี้ในย่านนี้ในทวีปนี้แหมแล้วก็ร้าน Big and Bistro Dancing อืม ตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดไม่ว่าจะมีอะไรที่ผิดนิดหนึ่งชีวิตคงไม่หลงทางชีวิตมันต้องเดินตามพระทางสำชัง
ไปหาพระทางซับจัง
ไม่รู้ลุกลานเท่าไรพระไตรปิฎกอยู่ที่ไหนยังไงยังไงก็ต้องไปถึงเอ้า
ที่สุดจะมันจะไม่ครบแต่มันยังดีที่ยังน้อยได้จำจำว่าครั้งนั้นมีแต่ปล่อยกายแต่คนที่เชื่อในความฝันเดินเม็ดจะเหนื่อยแต่ยังต้องเดินต่อไป
ฉันท้อแท้จะกี่ทียังมีหวังคิดพลาดพลั้งจะยังอยู่หายใจฉันท้อแท้ฉันก็ยังไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังอยู่หายใจฉันท้อแท้จะกี่ทียังมีหวังคิดพลาดพลั้งยังหยุดหายใจฉันท้อแท้ฉันยังไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังหยุดหายใจจริงๆเราจะเลิกกันนะคะแต่ถ้าคุณผู้หญิงคนท่านนี้ขอเพลงพวกเราจะเล่นต่อเพลงนะคะได้ลูก See you again.